เมื่อได้เจอความหมายของคำ
จากที่ชายฝั่งจังหวัดสงขลานะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางมุ่งหน้าออกท้องทะเลนะครับ ไปประมาณสัก ยี่สิบ กิโลเมตรนะครับ เพื่อดูการเชื่อมต่อสายเคเบิลใยแก้วใต้น้ำนะครับ เส้นหนึ่งก็เดินทางมาจากประเทศไทยนะครับ ที่เราดูไปก่อนหน้านี้ เข้ากับอีกเส้นหนึ่งที่โยงมาจากเส้นหลักที่จะเชื่อมต่อประเทศไทยเข้ากับหลาย ๆ ประเทศทั่วโลกนี่นะครับ ซึ่งจุดที่เราจะไปนี่นะครับเขาเรียกว่าเป็นเรือนะครับ เรือชื่อฟูไห่นะครับ ซึ่งที่เรือฟูไห่นี่ใช้เวลาเดินทางจากฝั่งก็โดยเรือประมงลำนี้ประมาณสัก สาม ชั่วโมง เดี๋ยวไปถึงก็คงจะได้เห็นนะครับว่าวิธีการขั้นตอนในการเชื่อมโยงประเทศไทยเข้ากับทั่วโลกนี่เขาจะทำกันยังไงครับ นี่ครับน่าจะเป็นลำนี้นะครับเรือฟูจอดรออยู่ตรงจุดที่ทำการนัดหมายไว้แล้วครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวคงได้ขึ้นไปเห็นว่าข้างบนจะทำงานกันยังไงบ้างครับ
เรือฟูไห่นี้นะครับเมื่อสองเดือนก่อนหน้านี้ก็ได้เริ่มต้นวางสายเคเบิลจากที่จุดนี้นะครับออกไปราวเจ็ดร้อยกิโลเมตรเพื่อเชื่อมต่อกับสายเคเบิลเส้นหลักที่โยงใยกับประเทศต่างๆและในวันนี้ก็ได้กลับมาที่จุดเริ่มต้นจุดเดิมอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำการเชื่อมต่อกับสายเคเบิลที่วางมาจากจังหวัดสงขลานะครับที่เราได้ไปดูกันมาก่อนหน้านี้
พี่ประภัสครับ
ครับ
เรือฟูไห่นี่มีหน้าที่ทำอะไรบ้างครับ
วางสายเคเบิลหลักให้กับทาง แคท นะครับ
ครับ
ที่เชื่อมโยงระหว่างสถานีเคเบิลใต้น้ำที่ชลีสองสงขลาของ แคท
ครับ
เพื่อเชื่อมต่อกับประเทศต่างๆในอาเซียน
อืมแล้วตอนนี้ปลายสายเคเบิลทั้งสองเส้นนี้มันอยู่ยังไงใต้ท้องทะเลครับพี่
อ๋อ ตอนนี้มันอยู่วางอยู่ใต้น้ำพื้นท้องทะเลใต้น้ำยังไม่ได้มีการฝังห่างกันประมาณสัก
ครับ ครับ
สองสามร้อยเมตร
แล้วเวลาเขาจะเชื่อมนี่เขาเชื่อมที่ไหนครับดำลงไปเชื่อมในน้ำหรือว่า
อ๋อ ไม่ใช่ครับ
ยังไง
ทางเรือนี้ก็จะมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในการเกี่ยวเอาเคเบิลขึ้นมา
อ๋อ ครับ
ขึ้นมาบนเรือทั้งสองด้านแล้วมามา
ทั้งสองฝั่ง
มาเชื่อมต่อกันบนเรือ
การนำสายเคเบิลขึ้นมาจากใต้ท้องทะเลนะนะครับเขาก็จะดูจากแนววางสายที่ได้กำหนดไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับที่เราเห็นเป็นเส้นสีเขียวกับสีแดงนี่แหละครับเมื่อรู้ตำแหน่งของสายเคเบิลนะครับก็จะค่อยๆบังคับเรือให้มาตั้งฉากกับแนวของสายครับจากนั้นก็จะใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่า grapnel หรือว่าเป็นตัวเกี่ยวสายเคเบิลนั่นเองครับโดยเรือนั้นนะครับก็จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าพร้อมกับลากตัวเกี่ยวสายไปด้วยเมื่อเกี่ยวติดสายเคเบิลแล้วนะครับก็จะทำการดึงขึ้นมาบนเรือเลยครับ
ตอนนี้นะครับตัวเครื่องวินนะครับก็ค่อยๆดึงตัวโซ่นี่นะครับที่ไปเกี่ยวติดปลายสายเคเบิลขึ้นมาแล้วนะครับ
เมื่อนำสายเคเบิลทั้งสองเส้นขึ้นมาบนเรือได้แล้วนะครับเขาก็จะตัดส่วนปลายที่อาจจะมีการชำรุดออกครับ
โอ้เลื่อยไฟฟ้านะครับชึบเดียวขาดเลยพี่แต่ไฟลุกเลยนะ
แล้วก็นำปลายทั้งสองเส้นนั้นใส่เข้าไปในห้องปฏิบัติการเพื่อทำการเชื่อมต่อครับ
นี่นะครับถ้าเราดูตรงตรงหน้าตัดที่เขาตัดเส้นเคเบิลนี่ข้างนอกนี่คือเปลือกนะครับซึ่งเดี๋ยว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 เขากำลังจะลอกลอกออกจนถึง
ระดับหนึ่ง ใช่ครับ
สายเคเบิลใต้น้ำนั้นนะครับจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าสายเคเบิลแบบบนบกครับ เพราะจากสภาพการใช้งานและระยะทางใต้ทะเลที่ยาวกว่ามากนะครับ จึงจะต้องมีอุปกรณ์เสริมและก็การปกป้องที่มากกว่า โดยด้านนอกนั้นจะเป็นเส้นใยโลหะที่ถักทอเป็นเกราะกันกระแทกไว้ ต่อด้วยส่วนของฉนวนที่ทำจากพลาสติกโพลีเอทิลีนครับ แล้วก็ท่อทองแดงเพื่อใช้นำไฟฟ้าไปเลี้ยงอุปกรณ์ทวนสัญญาณต่อมาก็จะเป็นส่วนของการปกป้องเส้นใยแก้วนำแสงที่อยู่ทางด้านในสุดครับ สายเคเบิลนั้นนะครับจะถูกปอกโครงสร้างออกทีละชั้นด้วยความชำนาญครับ ซึ่งสายเคเบิลใยแก้วใต้น้ำเส้นนี้นะครับจะมีเส้นใยแก้วนำแสงทั้งสิ้น แปด เส้น หรือว่า แปด คอด้วยกันครับ และทุกๆเส้นนั้นนะครับก็จะต้องทำการตรวจสอบคุณภาพการรับส่งสัญญาณให้แน่ใจก่อนนะครับ ว่าไม่มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นระหว่างการวางสาย ซึ่งการทดสอบนี้นะครับ พี่ๆเขาก็จะทำกันอย่างละเอียดมากเลยนะครับ เป็นเวลานานกว่า หก ชั่วโมง แบบไม่มีหยุดพักเลยครับ กว่าจะเรียบร้อยนั้นก็ล่วงเลยข้ามคืนเข้าสู่วันใหม่เลยนะครับ การเชื่อมต่อเส้นใยแก้วนั้นนะครับ ก็จะใช้ความร้อนหลอมรวมกันครับ เรียกว่าการ fusion splicing โดยจะเริ่มจากการตัดปลายของเส้นใยแก้วให้เรียบแล้วก็ตรงครับ จากนั้นก็วางลงในเครื่อง เมื่อกดปุ่มเริ่มทำงาน เครื่องก็จะขยับปรับตำแหน่งของทั้งสองเส้นให้ตรงกัน จากนั้นก็ถึงขั้นตอนสำคัญแล้วล่ะครับ
ตอนนี้ที่เห็นแสดงค่าขึ้นมานี่คือเรียบร้อยแล้วครับพี่
อ่าเรียบร้อยแล้วครับก็ค่าค่า
โอ้ใช่
loss ของการ splice ได้ค่าศูนย์ ดี บี
อันนี้ถือว่าใช้ได้
ใช้ได้ครับผม
วันนี้ใช้เวลาแป๊บเดียวเองนะครับพอปิดเครื่องเข้าไปใช้เวลาสักไม่ถึงห้าวินาทีก็เชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับผม ครับเป็น arc ใช่ครับใช่ครับผม
อ๋อ
จากนั้นจึงสวมท่อยางหุ้มจุดเชื่อมต่อเอาไว้ ซึ่งก็ต้องทำซ้ำแบบนี้ทั้ง แปด เส้นเลยล่ะครับ พี่ๆเจ้าหน้าที่นั้นก็จะม้วนเก็บเส้นใยแก้วไว้ในกล่องโลหะให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เริ่มต้นการประกอบตัว joint box หรือว่าตัวปกป้องจุดเชื่อมต่อนี้นะครับ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยอุปกรณ์หลายชิ้นครับ ที่ใช้ทำการปกป้องสายเคเบิลจากน้ำทะเลครับ เมื่อประกอบ joint box เสร็จแล้วก็เคลื่อนย้ายสายเคเบิลออกจากห้องไปยังส่วนของท้ายเรือเพื่อเตรียมที่จะปล่อยลงทะเลครับ
สายเคเบิลก็ค่อยๆถูกลำเลียงลงน้ำแล้วใช่ไหมครับพี่พัฒน์อ๋อ
ครับก็ปล่อยลงน้ำให้ไปอยู่บนพื้นพื้นดินพื้นท้องทะเลนะครับ
ครับผม
หลังจากนั้นก็จะมีหุ่นยนต์เข้าไปทำงานโดยตัวนี้คือจะควบคุมบนเรือ
ฮะ ครับครับ
นะฮะแล้วก็ทำหน้าที่ฝังสายเคเบิลอยู่ใต้พื้นดินต่อไป
อ๋อครับ
ครับผม
หุ่นยนต์ฝังสายเคเบิลนี้นะครับเขาเรียกว่า อาร์ วี ครับ ซึ่งถูกควบคุมจากบนเรือ โดย อาร์ วี นั้นก็จะถูกหย่อนลงจากด้านข้างของเรือนะครับ ลงไปใต้ท้องทะเลจนถึงสายเคเบิลครับ จากนั้นก็จะใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับ สองตัว ฉีดคร่อมไปที่ด้านข้างของสายเคเบิลครับ จนพื้นดินนั้นเป็นร่อง ซึ่งสายเคเบิลก็จะเลื่อนตกลงไปพร้อมกัน แล้วก็ถูกฝังไปในขณะเดียวกันเลยครับ
ถามพี่ประพัฒน์ว่าดูแล สายเคเบิลที่มาตั้งแต่ต้นนี่รู้สึกไงครับ ตอนนี้ลงไปอยู่ใต้น้ำเรียบร้อยแล้วกำลังจะฝังกลบแล้วเนี่ย
ผมก็รู้สึกประทับใจตรงที่ว่าเราก็ได้มีส่วนร่วมในการ
ครับ
ดำเนินการตรงนี้วางสายเคเบิลให้กับทางหน่วยงานของแคทเทเลคอมตรงนี้
ครับ
เราก็ภูมิใจในระดับหนึ่งนะครับในการติดต่อสื่อสารหรือในการเล่นอินเทอร์เน็ตของ
เออ
กับชาวบ้านหรือกับผู้ใช้บริการต่างๆในประเทศไทยนะฮะก็จะมีก็จะผ่านทางเครือข่ายของเคเบิลใต้น้ำของแคทเทเลคอมซะส่วนใหญ่
ครับ ครับ
และตอนนี้นะครับการสื่อสารของโลกทั้งใบก็ได้เชื่อมต่อเข้ากับประเทศไทยอีกหนึ่งช่องทางแล้วล่ะครับในส่วนของสายเคเบิลบนบกนั้นก็จะต้องเดินสายไปที่สถานีชุมสายหรือว่า node นะครับที่มีกระจายอยู่ทั่วทั้งประเทศเลยครับ
พี่นะครับที่สถานีแบบนี้นี่ต้องทำหน้าที่อะไรบ้างครับ
ครับ ทางด้านสื่อสารข้อมูลนะครับที่รวมอยู่ในส่วนของทางด้านอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ให้บริการทางด้านลูกค้าในส่วนของที่เป็น
เออ
last mile นะครับ
ครับ คือผู้ใช้ที่อยู่ตามบ้านตามอาคาร
ใช่ใช่ครับ
ซึ่งสายเคเบิลนั้นนะครับก็จะต้องเดินทางออกจาก node พาดไปตามเสาไฟฟ้าหรือในบางพื้นที่ที่มีข้อจำกัดก็สามารถร้อยสายไปตามท่อใต้ดินได้ครับ และเมื่อสายเคเบิลนั้นเดินทางไปถึงใกล้กับจุดที่จะใช้งานแล้วนะครับก็จะมีการติดตั้งเข้ากับกล่องสีดำๆกล่องนี้แหละครับเรียกว่า splitter จะเป็นกล่องแยกสัญญาณเพื่อเพิ่มจำนวนของเส้นใยแก้วให้มากขึ้น สายใยแก้วที่แยกแล้วนะครับก็จะถูกเชื่อมต่อแล้วก็เดินสายต่อเข้าไปยังบ้านของลูกค้าครับทำการติดตั้งเข้ากับอุปกรณ์โมเด็มเพื่อเปลี่ยนสัญญาณแสงให้กลับมาเป็นข้อมูลอีกครั้งหนึ่งครับ
จากการที่ได้ออกเดินทางตามหาเรื่องราวของเจ้าเคเบิลใยแก้วนำแสงนะครับ ตั้งแต่ใต้ท้องทะเลนะครับที่โยงใยเป็นเครือข่ายเชื่อมต่อทุกทวีปทั่วทั้งโลกเลยนะครับ จนเดินทางเข้าสู่ประเทศไทยทาง gateway นะครับแล้วก็เดินทางตามสายต่างๆ ไปตามสถานีนะครับ จนสุดท้ายปลายทางจนมาถึงปลายทางที่บ้านของลูกค้านี่นะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเจ้าเส้นใยแก้วนำแสงเส้นเล็กๆนี่นะครับจะสามารถย่อโลกทั้งใบมาไว้ใกล้ๆมือเราได้ครับ สุดยอดครับ
ก็คงได้เห็นกันแล้วนะครับว่าการสื่อสารแบบง่ายๆเพียงปลายนิ้วสัมผัสที่เราคุ้นเคยกันอยู่ในปัจจุบันนั้นเบื้องหลังนั้นต้องใช้ทั้งเทคโนโลยีชั้นสูงบวกกับความชำนาญและการลงทุนมากมายมหาศาลคราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้งานอย่างเราแล้วล่ะครับว่าจะเลือกใช้เทคโนโลยีการสื่อสารเหล่านี้อย่างไรให้คุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดทั้งต่อตัวเราเองต่อสังคมและประเทศชาติครับ
นี่คือนักประดิษฐ์เครื่องมือการเกษตรแบบลดต้นทุน
ถ้าเป็นระบบเฟืองนี่ก็อยู่ห้าหมื่นกว่า แต่ของเราเนี้ยหมื่นต้นๆ
ส่วนนี่คือโรงงานผลิตจักรกลการเกษตรที่อาศัยเทคโนโลยีแบบไทยๆ
รถยี่ห้อต่างประเทศข้าวที่ยาวมากๆเนี่ยเกี่ยวไม่ได้ต้องใช้รถเกี่ยวยี่ห้อพันธุ์ไทยเท่านั้น
มาสตาร์ทความรู้ไขพรวนความคิดกับเหล่านักประดิษฐ์จักรกลการเกษตรในกบนอกกะลาอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้ สิบโมงเช้าทางโมเดิร์นไนน์ทีวี
สถานีดาวเทียมนี่เขาต้องมี ไอ โอ ด้วยเหรอพี่ประกรณ์
ใช่ครับ จริงๆแล้วถ้าโดยทั่วไปนะครับ ไอ โซ เนี่ยระบบบริหารคุณภาพนะครับซึ่งมันกว้างนะครับ
อืม
แต่ว่าทาง แคท เนี่ยจะดึงเอาระบบบริหารงานคุณภาพในด้านสื่อ ในด้านการบริหารสื่อสารข้อมูลและก็ด้านบริการถ่ายทอดสัญญาณโทรทัศน์มาเป็นมาตรฐานนะครับ
ครับ ครับ
เห็นฉันเห็นท้องฟ้ากว้างใหญ่ ไกลออกไปชัด